สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ สวัสดีกันด้วยครับ โอเค วันนี้เราก็จะ ชิบหาย snowman หาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวโหลดใหม่ก็ได้ นะครับ แล้วก็ใช้ skin อื่นเลยก่อน ไม่เป็นไร เราเป็นสตีฟก็ได้ โอเคนะครับ สตีฟของเราก็ยังโง่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ mod เพื่อน mod เพื่อน minebot นะครับ mod minebot โอเค มา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครึ่งสตีฟครึ่งอะไร ครึ่งสตีฟครึ่งหุ่นยนต์ มันเหมือนอะไรอะ ชื่ออะไรในอเวนเจอร์ ไซคลอปอะ ไซบอร์ก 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 นะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่รู้คำสั่งมันเป็นไง
เดี๋ยวท้ามาเตะแก้วนะ
ครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้คำสั่งเป็นไง แล้วก็พิมพ์ help ไปนะครับ โหลดจาก Play Store นะครับ โหลดจาก Play Store นะครับ มันก็จะมีเยอะแยะเลย dig คือการนะครับ dig เป็นการให้มันขุดนะครับ dig เป็นการให้มันขุด แล้วก็จะกด แต่ผมชอบใช้ record กับ replay มันจะให้ทำซ้ำ เดี๋ยวไว้บอกทีหลังแล้วกัน dig คือการขุดบล็อก แล้วก็เขียนไป dig start นะครับ เริ่มให้มันเริ่มจากตรงไหน เฮ้ย ผิด โอ้ กดไม่ทัน กดไม่ได้ I G dig S T A R T บางปุ่มกดไม่ได้ กดรัว โอเค start จากตรงนี้ แล้วให้ไปจบตรงไหน ให้เขียน end ตรงนั้นนะครับ ผมเอาประมาณนี้ โอ้ ไกลไปมั้ง ช่างมันนะครับ robot เราขุดได้ minebot เราขุดได้ ใช่ไหม minebot ใช่ครับ ใช่ครับ เสียงไม่รู้จะทำไง end โอเค ให้ขุดไปลึกสักกี่บล็อก เอา3พอ เพราะมันเป็นแค่3เฉย เห็นไหมครับ มันจะขุด โอเค นี่ครับ สาม เฮ้ยเพื่อน นายขุดแค่สองเองนี่ อีกอันหนึ่งอะนะครับ ก็น่าจะสามมาแล้ว สอง สองดิ สอง สอง ผมก็เห็นสามนะเมื่อกี้ ช่างมัน แล้วมันก็จะให้ทำอะไรต่อ อันที่สอง อะไรวะ อะไรวะ แป๊บหนึ่ง Help fill F I L L fill เป็นการเติมนะครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้ โห เล่นมาตั้งนานยังไม่เคยใช้ fill คือการเติม ผมว่าผมไปเล่นเซิร์ฟที่มันขุดได้เยอะๆดีกว่า จะให้ดูไปเลยนะครับ แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิว mod เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะรีวิว mod แล้วนะฮะ แล้วพักก็เหมือนเดิมนะฮะนะครับ minebot มันก็จะเกิดจุดที่เราเกิดนะครับ สวัสดี minebot นะครับ นะครับ เข้าเรื่อง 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 โอเค เอาใหม่ fill fill ใหม่นะครับ F I L L fill แป๊บ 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 อ๋อ ให้วางบล็อก ที่จะให้เติม เอ้ย แป๊บหนึ่ง เราขอไอ้นี่ก่อน เอา dig ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องขุดก่อนนะครับ What the fuck? Dig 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 Help นะครับ มันก็น่าจะยังไม่เต็ม ไม่รู้เลยนะครับ หรือเครื่องผมมันไม่ดีเองไม่รู้ LP help ฮะ เราบอกก็ต้อง fill อีกครั้งอะ fill ไม่ได้ เป็นไรวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ทำงี้แล้วเข้าใหม่ อ๋อ มาในนั้นแล้ว ให้เติม อ๋อ ให้เติม ให้เติม เราต้อง <laughs> เราวางไปบล็อกนั้นแล้วว่ะ มันจะนั่นแหละ โอเค เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะ มาแตกต่างกันนะ dig dig กับไอ้นั่นเขาเรียกอะไร Dig กับ mine มันจะแตกต่างกัน Dig กับ mine มันก็ขุดเหมือนกันนะแต่ไว้อธิบายทีหลัง นะเป็นขั้นๆ สตาร์ตตรงนี้ S T A R T เกียร์น้อย ไปไหน E N D มันจะขุดไปทางตรงนะครับ เอาสัก10นะครับ มันก็จะขุด เห็นไหมครับว่ามันขุด เติมบล็อก เห็นไหมครับ ถ้าอัดคลิปอยู่มันจะแหลกนะครับ ถ้าไม่อัดมันจะไม่แหลกเลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะแตกต่าง ก็คือ เอาอธิบายทีหลังแล้วกัน <laughs> โอ้โห dig กับ mine นี่แบบอยากอธิบายมาก mine ก็คือ เวลาขุดมันก็ขุดอย่างเงี้ย แต่ยกเว้นแร่ มันไม่ขุดแร่ แต่ dig นี่ขุดหมดเลย ไม่เหลือ ทำไมไปยืนงั้นนะ minebot minebot ฮัลโหล ตาแดงมาเชียว นะครับ แล้วผมจะเขียนว่า fill ก็คือการเติม ต่อบล็อก วางที่นี่ ผมวางตรงนี้ นี่ก็เป็นการวางตรงข้ามนี้นะครับ แล้วมันก็จะวางเติมให้เห็นไหมครับ มันจะเติมทีละขั้นทีละขั้นนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โคตรเทพ เยี่ยมมาก ทำไมนายลอย ทำไมนายลอยอย่างนั้นน่ะ ลอยได้ ลอย ลอย ทำไมนะคะหาย ช่างมันเถอะนะครับ น้ำมันก็เป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ ขำหน้าสตีฟ แล้วก็สตีฟมันก็นะเพื่อน ต่อไป เป็นการ อะไรวะ ลืม เป็นการ นี่ fill mine ไอ้นี่ก็คือการขุดนะครับ หนีมาที่เดิมเลยเมื่อกี้เห็นแร่เยอะ จะเริ่มมาจากตรงนี้ M I N E mine S T A R T start ประมาณนี้แล้วกัน สุดเลย END ขุดไปสักกี่ชั้น 3แป๊บหนึ่ง 44 โอเค มันจะเป็นทำการเดินวนรอบก่อนนะครับ เดินวนรอบนะครับ เดินวนรอบที่ที่มันจะขุด แต่มันก็จะขุดหมดอะครับ นะ แล้วมันก็เริ่มขุด แล้วมันจะยกเว้นแร่ให้เรา อุ้ย minebot ทำไมมันได้ทำงี้ ทำไมได้ทำงี้ บ้านเสียหายหมดเลย เห็นไหม นายอยู่ในน้ำได้ เดี๋ยวฉันกบให้ <laughs> โอ้โห มันไปดำอยู่ในนั้นเลยเหรอ ขุดได้เยี่ยม เราไม่เห็นนายแล้ว minebot น้ำ ทำไมน้ำ ขุด ขุด ดูขุด เห็นไหมครับ มันจะยกเว้นแร่นะครับ ยกเว้นแร่ให้เรา ถ้าเป็นดิกนี่ก็คือมันจะขุดทั้งแร่เลยนะครับ ผมคิดว่าดิกน่าจะดีกว่า พอดิกขุดแร่ให้เราก็ไม่ต้องขุดไง ไม้มันยกเว้นแร่ให้เราขุดนะครับ แต่ไม้ก็ดีเหมือนกัน อย่าดูถูก ดีทั้งคู่อ่ะ ทำไมน้ำไม่ลดวะ เฮ้ย เฮ้ย minebot นายทำอะไร น้ำไม่ไหลอ่ะ อ๋อ น้ำมันก็กำลังจะทำ เยี่ยม โอเคนะครับ มันจะยกเว้นแร่เห็นไหมครับ มันจะยกเว้นแร่ มีไหนมีแร่ ยืนแบบนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมชอบเอาตัวติดผนัง ตุ๊กแกเหรอ ฮะ ตุ๊กแกเหรอ นะครับ ยกเว้นแร่ให้เราขุด เนี่ยนะครับ แต่มันก็ดีอย่าง จะได้รู้ว่ามีแร่อยู่ตรงไหน นู่นนู่นนู่น โอเค มาต่อเลย ตบไม้เสร็จแล้ว HELP ไม้ record กับ replay อันเดียวกันนะครับ ต้องพิมพ์ record ก่อน แล้วค่อย replay นะครับ ผมจะพิมพ์ Record อันนี้เป็นอันที่ผมชอบใช้ที่สุดเลยนะครับ มันจะให้เราสร้างก่อน สร้างเลยก็ได้อะนะครับ เหมือนเป็นการเล่นซ้ำอะ แล้วมันจะสร้างให้ ซ้ำอีก อย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดูคุณอาจจะไม่เข้าใจ นี่นะครับ ดูนะครับ โอเค จะเขียน replay ละ P L A Y replay มันจะถามเอาให้สูงเท่าไหร่ 30 นับ replay เห็นไหมมันจะสร้างซ้ำ เนาะสวยสวยสวยใช้ได้ เห็นไหมครับ มันจะสร้างซ้ำให้เรา สวยๆ แล้วก็ไม่ต้องสร้างเอง
มันหายเย็นหมดแล้วลูก
นะครับ เราก็จะไม่ต้องสร้างเอง แล้วก็ให้มันสร้างให้ เยี่ยมมาก minebot เยี่ยมมาก เมื่อกี้กินน้ำนะครับ ถ้ามันสร้าง TNT ยังได้อะครับ คิดดูสิ เอ้ย อะไรวะ โอ้โห พื้นว่างเหรอ ไม่รู้สิ นะ ผลงานที่สวยอลาม ผมชอบมากเลย mod เนี้ย โหลดได้ใน Play Store นะครับ เวลาโหลดนะครับ เวลาโหลด นี่คือขั้นตอนการโหลด โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณเข้ามาในนี้ มันจะมีตัวนี้ขึ้น ตัวเนี้ย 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 ที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย ตัวเนี้ย ขึ้น แล้วเวลาออกอ่ะ ให้คุณกดปุ่มตรงกลางอ่ะ แต่ผมกดปุ่มตรงกลางไม่ได้ หน้าจอแตก ก็เลยกดตรงนี้ แล้วก็มาทำอย่างนี้แทน กดค้าง หรือไม่ก็ใช้ Easy Touch โอ้ย ผิดละ ผิดละ ผิดเกมละ นะครับ แล้วก็ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเรากดตรงเนี้ยออก ข้างบนจะหายไป เห็นไหมครับ แล้วเราต้องกดตรงนี้เท่านั้น ไม่งั้นมันจะไม่ออก เราต้องกดตรงปุ่มตรงกลาง ไม่งั้นมันก็จะไม่ออกไป minebot หยุดเลย ทำไม minebot นะครับ ก็มีแค่เนี้ย เราสามารถฆ่า minebot ได้นะครับ เวลาอยู่ใน Survival เป็นอะไรที่ขำมากนะครับ มันก็จะเหมือนคนเข้าธรรมดาเลย ถ้าเกิดใครที่ minebot ไม่เข้ามานะครับ อย่าลืมเปิดตัวนี้ด้วย มันเหมือนคนเท่าธรรมดาเลย จอยธรรมดา นะครับ แต่แค่คุณไม่ต้องปล่อยเน็ต เย้ แล้วมีคนสร้างบ้านให้ฟรีๆนะครับ เฮ้ย minebot ทำสูงกว่านี้ได้ไหม ได้ จัดไป โอเค minebot ดูดิ อ่าฮะ จัดไป minebot เอา error เออ กูยังไม่ได้สร้างนี่หว่า เราจะทำลายสิ่งประดิษฐ์นาย สักอันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมครับ มันสร้างสวยใช่ไหม สามารถให้มันทำอะไรก็ได้ นะครับ จะฆ่ามันยังได้ R E เอาใหม่นะ เอาใหม่ R E C O R D ผมก็เพิ่งได้มาวันเนี้ย mod เนี้ย แล้วก็สร้าง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ทำไป ทำบนอากาศแบบนี้มันยากกว่าทำตรงพื้นอีก มันก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่าย normal normal โอเคนะครับ ก็เป็นคลิปใหม่ โอ้ ขออภัยที่หายไปนานนะครับ พอดีก็ไม่ได้อยากอัด เบื่อ ตอนใช้โมบายเส้นในเสือฮง ตอนที่เป็นรูปฟ้าคายสี ฟ้าคายสามสินะครับ อัดมันเลย อยู่ในนี้อัดเบื่อ ไม่รู้เป็นไร ชอบอัดแต่ Minecraft เพื่อนถามชอบอัดแต่ Minecraft ไม่อัดอย่างอื่น ก็มีแต่ Minecraft นะที่ชอบเล่น จริงๆ GTA ก็ชอบเล่นมีอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะเอาลงดีเปล่า โอเค เสร็จละ minebot พอใจยัง โอเค กด replay เลยเจ้านาย อ้าว เจ้านายเลยเหรอ ใช่ เฮ้ย อีก 30 ไม่ อ้าว อ้าว <laughs> เฮ้ย 30 นี่มันเพิ่งหนึ่งไงนะ What? อ๋อ สุดฟ้าแล้วเนี่ยหว่า เราจะวางไม่ได้เลย อ๋อ 128 บล็อกเอง ฮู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  อ่าฮะ ก็สวยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ ก็ต้องจบคลิปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ไปโหลดเอาเลยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยซิ minebot บ๊ายบาย เสียงเหมือนกูเลย